สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกม HoN นะฮะ ในโหมด normal นะครับ กับฮีโร่ Grinex นะ นี่หยิบ Grinex มา carry นะครับ
ทำขวานไปเลยปะสบายสบายไง
ชิวๆแล้วถ้ามันได้ฟาร์มนานนะ แล้วไปเล่นมังกรเป็นไงบ้างวะ
ได้
ตึงเหรอ
ไม่ได้ตึงมากก็พอดีพอดีผมฟาร์มฟรีหาบองของอย่างเยอะ
ของโคตรเยอะ
ออกสามสีก่อนแล้วก็ไปแยกเป็นแยกล่างฟอสวูฟอีกอะ
กิมมอชิ้นหนึ่งอะ
กิมจบก่อนเลย ได้ฟอสกับอันนี้
ถ้างั้นเล่นเนี่ย ม็อกกิมมอเผาแรง
เกมนั้นผมไม่มีทีมไม่มี carry ก็เลยแบบทำแบบตีๆไว้ให้ แต่คิดว่าพี่ฟาร์มได้วะ
ตอนนี้ยังอะต้องรอยมีขวาน
เหี้ยจะจาม มันจะทำ quest ที่ว่านะ
โอฟิเลียนะ
อืม ตัด rune ไปยังวะ โอเคมันตัด
ตัดละรุนจริงข้างล่าง
rune แล้ว แต่ฟอสมา สองคนตายปะกูดึง creep อยู่เนี่ย
ไม่คิมอยู่นะป้อม
คีปมันดัน
เอาไม่ได้ ก็คลิปแรง
ไม่ก็ไปรอเข้ากลางก่อนก็ได้บนตัวเดียว
คลิปแรงมานู้นน่ะ
ถ้ามันแทงอ่ะมันไม่แทงอะดิ เซอร์มันกำลังพิมพ์ใส่ไอ้นี่อยู่ใส่โซอยู่มึงฟาร์มป่าไงตายวะ
เมื่อกี้กูมาฆ่าไอ้เนี่ยฆ่าตับคนเนี่ย
เฮ้ยแก้วาดว่ะ เจอไปละ เฮ้ย อาทิลลี่ไอ้นี่วะ ฆ่าไอ้นั่นแหละ
Solo queue ชิวๆตอนนี้
ฟาร์มไปมีแล้วตะโกนเรียก
เป็นไร เหี้ย
จัดไปน้องชาย
แล้วมันรีบ skill ทำเหี้ยอะไรวะ ไม่เข้าใจ
ชาลอตอะ เดี๋ยวเขาได้อยู่
โจมตี
อันนี้ก็คือเซอร์แค่รอหกแล้วโดดไปแค่นั้นพอ
เติมที่เหลือ
ผมแตกคีย์ไปให้แล้วกัน มันแตกไว้ใครจะฟาร์มก็ฟาร์มกูทำ quest เฮ้ยบ้องไม่ถึงว่ะพี่ไกลไปนิดถ้าอยู่ตรงเนี้ยไม่แกตาย
ไม่ทันไม่เป็นไรใช่ไหม พี่แค่ขู่ๆเขาเฉย
เดินมานี่เดินมานี่รอเดินมา โอ้มึงก็ถอยแม่กูช่วยดิ
<laughs>
โซออกหลงออกกลาง เฮ้ยบนหายแล้วว่างมันวาร์ปไปล่าง
มันโลมากเลยอะ
ใช่เผื่อมันวาร์ปไปเติมล่างนะล่างบวกนาน
ต่อกูมีรีมานะมา
วางเซอร์ไปนะ
วางเซอร์ไปนะมันเจ็บข้างบน
มันเจ็บข้างบน เออ
มันร้อนอย่างวะวันนี้
ร้อนทุกวัน
<laughs>
มันร้อนทุกวันอยู่แล้ว
ไม่มีวันไหนจะไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อนวันนี้ จริงมันร้อนทุกวัน เตอร์มันจะเข้าคลิป
ตันถึงอะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ตัดรูนออกมา
ถ้าเล่น Grinex carry ก็ยังไงก็ต้องขวัญตีกระจายนะทุกคน
เน้น3วอล์กตีวอล์กตีคีปหมดกอง
ใช่
โอ้ลากโดนยับเลยเงี้ยมาแจ็คลากดีกว่าดู มาพอ ลากเล่นขนาดนี้มันก็มากดมันนี้
จะได้ใช่ไหม
ฆ่าง่ายตาย
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
จะได้ขวาละ
เออรู้อยู่ไอ้ที่
มันไม่มีใครเอาอยู่แล้ว
บอกตั้งนานแล้ว กูทิ้งบอกตั้งนานแล้ว
เขาไม่แย่งอยู่แล้วไหม เดี๋ยวไปกดตีมันนะพี่
ศัตรูหายไป
มันอยากทิ่มไหมมันเนี่ยมันกดแล้วมันอยากทิ่มไงมันไม่มีตันนะมันตันไปแล้ว
อืม
ไปไม่ได้ปะหรือว่าได้ปะ
เฮ้ย
ไม่มีตันว่ะบอล
เข้ามือไอ้ปอนดึงโดนดึงเข้ามือเลย
ไม่มีตัน
บาปลงกูช่วยหน่อยเฮ้ย
ไม่รู้ขวาแล้วเหรอ
จะได้ละจะได้ละ
เดโวอยู่บน
เดวอยู่บน
กองนี้แหละสุดท้ายได้แล้วนะ
เฮ้ย มึงก็ซื้อซะสิไอ้เหี้ย50 บาทมากูซื้อให้
ส่งกลับบ้านนะ
เออไม่มีวาล์วมึงก็ซื้อซะสิ ก็ง่ายๆอะเข้าใจ
โอ้ยกูยิงตั้งนานเนี่ยสัตว์วาร์ปสักคนไม่มีไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูวิ่งแจกแม่งเลยหมันเคี้ยว
กลับบ้านก่อน
อะไรนะมันจะวิ่งแก๊ง
ไม่รู้มันวิ่งแจกวิ่งแจกมาเลย
หรือวิ่งแจกนะกูได้ยิน
วิ่งแจกก็3 วัน เขามีเขาก็วาร์ปเพื่อน เดี๋ยวผมไม่มีมานานนะ บอกไว้ก่อน
โอเคพี่น่าจะฆ่าได้มั้ง
เดโวมันขึ้นมาเดโวมันขึ้นมา
หายนะมิดหาย วิเลหาย
ระวัง
มันจิกไอ้เหี้ยนี่ทำไมวะกูไม่เข้าใจว่ะ มึงฆ่ายังไงก่อน
กลับละ
ล็อกขา
กลับก่อน
ล็อกขา
มันมีหินมันก็ลบออกดิ
เติมมานาอยู่ กูมาได้บ้องทีหนึ่งเลยต้องรออีกสัก5 วิ อยู่ได้นะพี่อย่าโดนดึงเข้าไป
โคตรปัญญาอ่อนเลยไอ้สัตว์ติ๊กเอาเองเดียว
ตรงนั้นสาม นะพวกนี้แตกกันหมดแล้วเนี่ย
โอเค เดี๋ยวพี่จะทำ quest ด้วย
หวานหลังบ้านอ่ะ บ้านหน้าบ่อ
หน้าบ่อเลยเหรอวะบ่อนู้นอะ
One of your structures is under attack.
น้ำป้อมเปล่า
หวานแกแล้ว
บอกหน้าบ่อ
รอตรงนั้นแหละรอก่อน
ข้าไว้ให้ดี
มารีมานามารีมา
ชีวิต เอ้ยเหี้ยมันเปิดแมปดูกู
เสียดายอันตีมันไม่ตีคีป่า จะตีคีป่าให้นี่แบบ
ถ้าเน้นสามเอาก็ได้พี่เล่นถ้าเล่นกันต้องเน้นสามกดสองแล้วสามตีเรื่อยๆอ่ะมันจะแรงฟาร์มง่าย
โกง
เอาสองตีสองตี โอ้ย
ตรงนี้นิ้วกูเป็นไรกดอะไรไม่ค่อยติดมือเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนเสกอยู่มา
อุ้ยเฮีย
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
พี่เดย์จะตายอะ เซอร์โดนหลัง โอ้โหเดี๋ยวเฮียวิตันไว้ก่อนกูจะตันเซอร์ไว้ให้หน่อย ไอ้เหี้ยลูกมะพร้าวยิงไป
ระวัง
เดี๋ยวล่างยิงป้อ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 ง
เอามาเอามา
เอวหวานจัด
เออได้แรกหนึ่ง
เตรียมรับมือข้า
อ่ะเรียบร้อยเนี่ย
ยิงเหี้ยแหละ
เออชิบไปไหนวะ ไอสัตว์ มึงยิงไปไหนนะ
อะไรวะข้างล่างมันมีอะไรวะ
มันเขาดึงมันแม่งยืนติดกันยิง
เอายิงไปไหนไม่รู้
<laughs> ยิงแม่ง ยิงอีกด้านหนึ่งอะ
อ๋อ
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
แล้วยิงค้างก็แล้วไม่ขยับด้วย
ไม่หันด้วย
นี่มีวาด ตรงนี้วาด
หวานเยอะนั่นน่ะ
เออกูกำลังจะไปแก้นะกูซื้อมาแล้วนะ แต่เมื่อกี้เดินไปจ้าเอ๋ก่อน Mission stack creep กูสำเร็จละ
แสดงอะ
เหลือแค่แก้หวาดปักหวาด ปักหวาดสามอันแก้หวาดอันหนึ่ง
วิลเล่ก็ได้นะวิลเล่อะ
ในบนนี้มีหวาด
ได้เวลา
ระวังนะ
วิลเล่ดีกว่า
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
มันซื้อหวาดส้มมาวัสเซอร์เดโวไปนะ
มาฆ่า
เดโวไปนะพี่
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
รีบฆ่ารีบถอยสวย ปอนในปอนดักเดโว เฮ้ยมาต่อแล้วพี่โดนล็อกอยู่
ไปมาแล้ว
ให้มันแดกเลยปะล่ะกูตันไปตันให้ แต่มันไอสัตว์บล็อกเอ้ยกูมีหวาดฟ้า ไอ้เหี้ยมีหวาดฟ้าเหมือนกันอีก
วิเล่วิลเล่ข้างหลัง
งั้นพี่ดันป้อมกลาง
เก็บคมแฝกมาแล้วมาเผื่อมันแดก มีคมแฝกมึงเท่านั้น มันวอล์กอยู่นะ กลัวมันแดกหัวพี่อยู่
เราซ้อมพี่ก็ได้งั้นนะ อย่าป้อมกลาง
มันแดกคอเราก็ช่วยได้
มันว้าวล่างแล้วว้าวล่างแล้ว
โผล่แล้วใช่ไหม
โผล่ละโผล่ล่างละ
อะไรวะอะไรเส้นๆตรงนี้วะอ๋อ skill 3ไอตัวตีพี่มันเป็นอย่างนั้นเหรอวะ
คาเนกิ
ตีมันเป็นน้ำลงมายังว่าอะไร
น้ำแตก
เออ ขโมยป่ามัน โอ้มันแตกมาเต็มเลย
ล่างโดนนะ กูว้าวมาพอดีอะ
เดี๋ยวเอาคลิปเล็กนะนนท์
ปอน เออมึงให้มึงล็อก
ดีดแม่งเลย
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
ด้วย
อุ้ยแม่นซะด้วย กูมาตายทำไมวะเนี่ย
โดนดึงเหรอ พี่เดย์ อยากแก้ว่ะไอ้เหี้ยจะโดนดึงปะเนี่ย
พี่โดนไปรอบนึงแล้ว
รอจะแก้หวาด
หาไฟแบนกัน
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
ทำดูดเลือดไว้ตีคองด้วยดีกว่าวะ
อยากตบว่ะ
ได้
เตรียมรับมือ
ล็อกไว้
ปล่อยผมแฝกเชื่อเพื่อนนะ
One of your structures is under attack.
ตันหลังไว้
มือข้าไว้ให้ดี
มันหินว่ะ
วับมีนะเดี๋ยววับไป
ไอ้เหี้ยโดน
เพื่อนโดนหลัง
อยู่นี่อยู่นี่
เออกูเห็นแล้วไม่มีตัน โดนปืน เจ็บสอง
มีวอนปะ
ไม่รู้อะ
ไม่มี
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
เออสวย
เอาดิ โซ
คลิปเอาคลิป มีใครพร้อมได้บ้าง
วิเลไปละ
มีดอกเก
One of your structures is under attack.
มันอย่างนี้แหละ normal อ่ะ
มันเป็นอย่างนี้แหละ normal นะ
โดนเยอะๆก็ไปแล้วกูไปแล้วอย่างเงี้ย
normal เป็นอย่างนี้แหละโดนหนักๆก็ไป
เราลึกๆก็ได้นะ เราเลย ป้อมนอกมันแตกหมดแล้วนี่ มันรีมานามันรีมานาอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย
อ่ะ
ไม่โดนในคลิป
คนดี
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
ไม่มีตบอ่ะ
โจมตี
เฮ้ยยาวๆนนท์คีบไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งทำอะไร
เออโอเคโอเค
อย่าเราตบ
ตบ5 วิ5 วิ5 วิ
One of your structures is under attack.
มึงต้องล็อกก็เดินไปตบ ไป ไอ้เหี้ยมันไอ้นี่หินแต่ตบได้เออ รอตันโอ้โหซาดึง
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
พี่นูไล่เหรอ
ได้เลย
มีบ้องแดงอยู่
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
บ้องมันซ้อน
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
นั่นไงดูโบข้างบนอ่ะ
Serial killer. Nemesis. Massacre.
คีบไปเนาะ
มันกันเวทแต่มันบางอยู่นะ
ล็อกโดน เฮ้ยนอน
จะปอนโดนไม่มีตันแล้ว โซหน้ากากเลย
ปิดไม่ได้หน้ากากโอ้โหป้อมตีโคตรแรงเลย
ไม่มีบ้อง นี่เสียงเซอร์โดดตรงไหนวะ
โดดนี่ วาร์ปไม่ใช่โดด โอ้ยิงแรงจังวะ
อ้าววิเลกูกลับมาไฟดับปะน่ะ
เออไฟดับ
อ่ะเหี้ย
นะ
ปักคู่ไปแล้ว
คิดเหมือนกู
อะไรวะ
ปากหวาดไงปากหวาดฟ้าเช็คว่ามีส้มไหม มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วหรือมันออกไปจะกดใหม่แล้วมันกดไม่ได้วะ
ไม่ได้เลยระบบเกมบังคับให้อยู่
ข้างบน double พี่ double double double
พี่โนมาตามหน่อย
กูจะฟาร์มเคลียร์กองนี้ก่อนนะเดี๋ยว
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
มันจะดึงว่ะมันจะดึง นั่นรอดละ double บนนะ
ไปเลย
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยล็อกโดนสอง
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอกเตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
เอาของไหม
ไม่มีดูดเลือดอะเด
เอาเลยเออ
หลอดใช่ไหมพี่โน้พี่โน้มาดิ พี่โน้
มันดันบนมา
เอา double ไหมผมหน่อย
อย่าตีใกล้กันสามคนของมันไอ้นี่กินเองกินเองกินเอง
โอ้มึง ไอ้นี่กันนานชิบหายเลยขวด
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
มีไหม
One of your structures is under attack.
ไม่ได้ มันไปจริง
ให้หลอดแทง
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
กูไม่ผิดนะ หลอดมันถามใคร
แลกกันอยู่พักไอ้เหี้ย
เออดีเลยจัด
กูจะตายห่ายด้วยโดนของตัวเอง
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
เหี้ยพี่กูตายแยกล่าง ไม่รอดอยู่ดี
ไม่ลอยดีอะ แก๊สไฟมันลอย
เออว่ะไม่แน่
ไปตีของตัวเองปะ
ไปเลย
มาดิ
เตรียมรับมือข้าไว้
จะได้ขึ้นบ้าน
70 วิอ่ะ
ทันวิ่งไปอยู่
เฮ้ย PK นะไอ้เหี้ย
เอ้ยกลางโดน
เอาดิ ป่าไม้ก็ได้อะไรก็ได้
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
ฉีดก่อนไว้แล้ว
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
ไปตีของเรา
เดี๋ยวเช็ควาดเลย ไม่มีไอ้เหี้ยนี่โม้
หมด ไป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 
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
เดี๋ยวพี่ขอ stack Ancient เอง
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
เห็นแบบวิลเลย์เดินมาวะ
หลอดเราจะทำ hard เลยวะ
รับมือข้าไว้ให้ดี
พี่โน้มาเอาขวด เอาไว้นี่
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
เอ้าไอ้เหี้ยขวดไม่ใช่ ช่องเต็มเหรอ
มีคองอะ
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
ป้อมบนแตกแล้วอะ
มีกลางกับล่างล่างง่ายกว่าปะ
ล่างง่ายกว่า
ต้องหามุมแอบว่ะ
วิเลอยู่นี่
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
ที่นี่รีมันนะไม่เคยโดนกูเลย
เตรียมรับมือข้าไว้
พี่โน่กดว่า
มาแล้ว
เอาล่างมาละถ้าไม่ได้ก็เอาล่าง
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
ปริศนามือใครวะ
มันหวานตรงนี้เว้ย หวานในป่าเนี่ย
ตีกลางให้ได้นะรอซ้อนนะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
ไป
เตอร์โดน
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
ตาย
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
อืม
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เฮ้ยชาร์จ
ชาร์จป่ะน่ะ
ชาร์จชาร์จชาร์จ
ชาไปแล้วชาไปแล้วชาไปแล้ว
ระวัง โอเคโอเคโอเค
A Legion barracks has been destroyed.
วิเลมา
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
กูเกือบโดนยิงตายเลย
Massacre! A Legion barracks has been destroyed.
อันนั้นน่าจะตายหรือเปล่า
ฮาร์ดนะน่าจะรอดอยู่มั้ง
เอ้าหลอดโดนเนี่ย
ชั้นสาม
One of your structures is under attack.
กำลัง
เฮ้ยอลูน่าได้คาเฉยเลย
จีจี
รอจบ
โอฟิเลีย quest กูยังไม่เสร็จเลย